สวัสดีค่ะ ข่าวดังหวยเด็ดมาแล้วค่ะ หนุ่ม กรรชัย เบรกไม่ทัน สะดุ้งกันทั้งรายการ หนุ่ม กรรชัยถึงกับร้องอุ๊ย แม่น้ำหนึ่งซัดแรง โดนกล่าวหา แย่งผัวชาวบ้าน จากกรณีที่มีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่ง โพสต์คลิปเหตุการณ์ บุกไปตามสามีถึงบ้านเจ้าแม่คนดัง งานนี้ในคลิปมีคนใส่เสื้อด้านหลัง เขียนว่าทีมงานแม่น้ำหนึ่ง ทำเอาโลกออนไลน์แห่โยงไปว่าเป็นแม่น้ำหนึ่งนั่นเอง สาวที่อ้างว่าถูกแม่น้ำหนึ่งแย่งสามีออกมาเปิดหน้าชน ยืนยันว่าตอนนี้ไม่ได้รอสามีหรือนายฟิล์มกลับมาหาตนอีกแล้ว ไม่ต้องการคืนดีแล้ว ทุกวันนี้ที่คุยกันก็คุยเรื่องลูกเท่านั้น สามีของเธอขอส่งเสียเงินให้ลูกเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท แต่ต้องแบ่งให้แม่เดือนละ ห้าพัน บาท ตนเองเลยถามว่าเงินเดือนได้เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ถ้าส่งเสียให้ลูกหมดจะเอาอะไรกิน เขาก็บอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเบิกค่าน้ำมันหรือหายืมคนอื่นเอา พร้อมกันนี้ได้บอกกับสามีว่าขอให้สามีออกมาพูดความจริงที่รู้อยู่แก่ใจว่าทำอะไรกันอยู่ บอกตรงๆไม่ได้ต้องการสามีกลับคืน และเรื่องที่แม่น้ำหนึ่งจะฟ้องตนนั้นก็แล้วแต่แม่น้ำหนึ่งจะจัดการ เพราะตนก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว เป็นแค่ลูกชาวนา ไม่มีเงินไปประกันตัวสู้คดี ตนก็ยอมติด ล่าสุดแม่น้ำหนึ่งพร้อมทนายนิด้ามาพูดถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรายการโหนกระแส ซึ่งมีหนุ่ม กรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการ โดยมีช็อตหนึ่งที่แม่น้ำหนึ่งกล่าวว่า ให้ของฟิล์มเยอะแค่ไหน แม่น้ำหนึ่งบอกว่าไม่ได้ให้เยอะมากขนาดนั้น มีคนที่เข้ามาทำงานหลังเขา แต่ว่าได้เยอะกว่าเขาก็มี หนุ่ม กรรชัยจึงถามว่าทำไมจัดยังไงให้พนักงานเยอะหรือน้อย แม่น้ำหนึ่งบอกว่าการที่ให้พนักงานแต่ละคนคือ เช่นไปโซนกีฬา ลูกน้องจะอยากได้ไม่เหมือนกัน บางคนอยากได้เกี่ยวกับแบดมินตัน บางคนอยากไปเล่นวอลเลย์ บางคนอยากได้บอล เล่นบาส แต่อีกคนบอกผมไม่เอา ผมขอไปซื้อคอนเวิร์ส คู่หนึ่งประมาณ เจ็ดแปด พัน เราก็ซื้อให้ เราตามใจ สาเหตุที่ให้พนักงานแบบนี้ให้มานานตั้งแต่ยังไม่มีฟิล์มด้วยซ้ำ ซื้อโทรศัพท์ให้ผู้ชาย หนุ่ม กรรชัยถามว่าเขาบอกว่าคุณซื้อโทรศัพท์มือถือให้ผู้ชายคนนี้ แม่น้ำหนึ่งบอกว่าขออนุญาตพูดเรื่องโทรศัพท์ค่ะ โทรศัพท์ที่ผู้ชายใช้ถ่ายรูปเป็น ไอโฟน สิบสอง Pro Max สีเขียว เครื่องนี้เป็นเครื่องของบริษัท และเครื่องที่หนูใช้อยู่ที่ถ่ายอยู่คือ สิบสาม Pro Max ซึ่งกล้องต่างกันมาก โดยแม่น้ำหนึ่งยืนยันว่าไม่ได้ซื้อโทรศัพท์ให้กับฝ่ายชาย ลูกไปบอกว่าแม่น้ำหนึ่งหอมหน้าผากฟิล์ม แม่น้ำหนึ่งตอบว่า หนูไม่เคยทำอะไรแบบนี้ต่อหน้าเด็กหรืออะไรแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ หนูเคยเอาลูกมานอนด้วย หนูยังไม่เคยมีอะไรกับสามีต่อหน้าลูกเลย หนูมีจิตใต้สำนึกของความเป็นคนมากพอ ต่อให้คบกันก็จะไม่ทำต่อหน้าเด็ก คุณคิดว่าเด็กจะโกหกได้ยังไง อันนี้หนูก็ไม่ทราบค่ะ อย่างไรก็ตาม แม่น้ำหนึ่งยืนยันชัดว่าเธอไม่ได้มีความสัมพันธ์เกินเลยกับฟิล์ม และทั้งคู่ไม่ได้คบกัน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามท็อปปิก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปข่าวดังหวยเด็ด ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ